ส่วนกรณีของตำรวจกำนันนกที่เกิดขึ้น เหตุการณ์คงไม่ใช่เรื่องแหกตาแต่ว่าค้านสายตา
อืม
มีหลากหลายประเด็นประเด็นที่หนึ่งเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตว่า เหตุใดรองโจ๊กเนี่ย จึงไม่รอให้สำนวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ย เสร็จสิ้นทั้งหมดซะก่อน
อืม
ทำไมจึงรีบแบ่งแยกกลุ่มผู้ต้องสงสัยออกเป็น3กลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อสาธารณะ เสมือนหนึ่งเนี่ยการันตี ว่ากลุ่มตำรวจที่พาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บมาโรงพยาบาลนั้นเนี่ย จะไม่เกี่ยวข้องกับ คดีอาญาที่เกิดขึ้น เร็วไปไหม เร็วไปหรือเปล่า มันดูเหมือนช่วยกันเกินไปไหม มันควรจะสมน้ำสมเนื้อไหมว่ามันควรจะรอให้หลักฐานต่างๆนั้นเนี่ยชัดเจนซะก่อน คำพูดระดับรองผบ.ตร.เนี่ยมันมีความหมายต่อ การทำสำนวนของเจ้าหน้าที่อื่นๆนะ
ค่ะ
คือถ้าผู้นำสำนวน นะครับเป็นถึงรองผบ.ตร.ลงมาคุมสำนวน มาดูอย่างเงี้ยแล้วไปพูดแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วก็บอกว่าอันนี้ ก็ จะ ไม่ผิดนะครับไม่น่าจะเกี่ยวข้อง ถ้าจะผิดก็คงเป็น วินัย นี่มันก็ทำให้เกิดปัญหาในการ สอบสวนในการสืบสวนแล้วนะครับ และปรากฏการณ์มันก็เชื่อมโยงว่ามันอาจจะมีอะไรลึกซึ้งหรือเปล่ากับการ ฆ่าตัวตายของระดับผู้กำกับอีกท่านหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะทำสำนวนอย่างโปร่งใส แล้วก็ ไม่ใช่แบบพูดกันใครออกไปก่อนเลยนะครับ จริงๆมันต้องอยู่ในฐานะ ใกล้เคียงกันหรือแบบเดียวกัน นะครับไม่ควรพูดในท้ายที่เหมือนกับให้ประโยชน์กับบางกลุ่ม ปัญหาก็คือว่าในคดีนี้เนี่ยมันมีข้อน่าสังเกตว่า เราไม่เห็น กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ ทั้งในเรื่องของการ ตรวจเขม่าวดินปืน
อืม
นะครับ ตรวจเขม่าวดินปืนในหน่องหรือยัง
อืม
ตรวจเขม่าวดินปืนกำนันนกหรือเปล่า
อืม
นี่เราก็ไม่เห็นนะซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าดูตามสไตล์ของ ท่านรองโจ๊กเขาเนี่ยถ้าเขาทำเขาจะพูดในรายละเอียดแต่ว่านี่เราไม่ได้ยินนะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกัน ไอ้ บรรดา ร่องรอยลายพิมพ์นิ้วมือต่างๆนะครับเราก็อยากฟังรายละเอียดว่ามันดำเนินการในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยแบบไหน ในขณะเดียวกัน ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งปกติจะต้องมีการตรวจสารเสพติด นี่เราก็ ไม่เห็น ไม่พบว่ามีการกระทำอย่างนี้หรือเปล่า นะครับแต่ว่าอย่างไรเสียก็ยังถือว่าอยู่ในระยะเวลาที่ตรวจได้ ก็ควรจะต้องทำในขณะเดียวกัน ภาพเหตุการณ์เนี่ยมันเหมือนดูจะวุ่นวายนะครับว่าเหตุการณ์มันคงจะวุ่นแน่ๆว่าหลังจากมีการยิงเนี่ย แต่ถ้านั่งลงสักนิดนึงใจเย็นๆแล้วนั่งคิดเราก็จะมองเห็นรายละเอียดและสามารถที่จะ คิดในเชิงคดีว่า กระบวนการขั้นตอนนั้นเนี่ย หลังจากยิงแล้วเนี่ย มันมีการทำอะไรบ้าง
อืม
ถ้ามองตาม ที่เป็นข่าวก็จะเห็นว่าหนึ่ง มีตำรวจพาผู้บาดเจ็บมาส่งโรงพยาบาล ส่วนหนึ่ง ไปจัดการเรื่องพยานหลักฐาน ส่วนหนึ่งไปจัดการดูเรื่อง ตัวนายหน่อง อีกส่วนหนึ่งไปจัดการเรื่องของ กำนันนก ทั้งหมดเนี่ย ถ้าดูว่าฉุกละหุก
ค่ะ
ก็มองได้
อืม
แต่ถ้ามองด้วยสายตาของนักสืบมองด้วยตำรวจมืออาชีพมือสืบสวนสอบสวนเนี่ย แสดงว่ามันนิ่งเพียงพอที่จะบริหารจัดการ เป็น 3-4 ส่วนอย่างนี้ได้
อืม
ใช่ไหมส่วนหนึ่งเข้าไปเก็บรวบรวมทำลายพยานหลักฐานเลย
อ่า
ส่วนหนึ่งไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ส่วนหนึ่งประสานงานโทรศัพท์จัดชุดคุ้มกันนำพากำนันนกออกนอกพื้นที่ จัดกำลังพานายหน่องออกนอกพื้นที่ ส่วนที่เหลือจัดทำเก็บความสะอาด ที่น่าแปลกกว่านั้นอีกก็คือว่า ไม่ปรากฏว่า ทันทีที่ทราบข้อมูลเนี่ย มันก็น่าแปลกใจว่า ทำไมชุดติดตามชุดสืบสวนสอบสวนนั้นเนี่ยจึงตามกระชั้นชิดกับนายหน่อง และนำไปสู่การวิสามัญฆาตกรรม นี่พูดถึงฝีมือตำรวจนะ ฉะนั้น คนอย่างกำนันนกไม่น่าจะรอดมามอบตัวได้ มามอบตัวได้ไง คืนนั้นทั้งคืนอยู่ที่ไหน ใครดูแล เป็นไปได้ยังไง คือลักษณะคดีแบบนี้ผมไม่ได้หมายว่าจะต้องวิสามัญนะ
ค่ะ
แต่มันควรจะเป็นเรื่องที่ เราได้รับรายงานการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเหมือนเช่นได้รับรายงานการปฏิบัติหน้าที่กับนายหน่อง ของนายหน่องนี่เราเห็นแล้วเขาตามชิดแบบตามแบบไม่ได้พักเลย แต่ของกำนันนกนี่หายไปเลย
อืม
นี่ ผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเสียชีวิตนะ เสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ย ถ้าเปรียบตำรวจเนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองกำลังนะ25 นาย26 นายเนี่ย ฉะนั้นกระบวนการที่มันเกิดการแบ่งงานกันทำแบบนี้เนี่ย ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญ ไม่น่าจะใช่เรื่อง ฉุกละหุก และมันควรจะจับตัวกำนันนกได้ไม่ใช่กำนันนกมามอบตัว นี่ต้องตอบให้หายคาใจ มันค้านสายตากับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน การที่ไปนั่ง รวมกันอยู่ที่นั่น ผู้กำกับพญาไทก็เคยเป็นอดีต ทางหลวงสองที่นครปฐมเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มาเติบโตเป็นรองผู้กำกับที่สน.ทองหล่อ แล้วก็มาเป็นผู้กำกับพญาไท ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนดูว่าใครสนับสนุน เป็นเด็กใครหรือเปล่า เพราะมันจะได้เห็นเนี่ยว่าวิธีการตัดสินใจในทางคดีเนี่ยมันออกมาบนพื้นฐานมีแรงกดดันมีคำขอร้องมีการเบี่ยงเบนหรือเปล่า หนักเป็นเบาหรือเปล่า เพราะเรื่องพวกนี้ถ้าสืบกันจริงๆเนี่ย มันหาข้อมูลได้อะ ในขณะเดียวกัน ในเรื่องของการติดตามเส้นทางทางการเงิน ความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ย นะครับในกรณีที่มีตำรวจไปสุมหัวกันอยู่อย่างนั้นเนี่ย ในบ้านที่เห็นได้ว่ามีอิทธิพลสูงมากอย่างนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ต่างตอบแทนในเรื่องตัวเงินกันทั้งนั้นนะ นี่ผมพูดผมไม่ได้กล่าวหานะแต่ว่าภาพรวมโดยทั่วไป ฉะนั้นก็ต้องสอบเส้นทางการเงินของผู้กำกับพญาไทเส้นทางการเงินของผู้กำกับที่ ขณะนี้เสียชีวิตแล้วด้วยการฆ่าตัวตาย ของตำรวจทุกคน ของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ต้องสอบหมด บนพื้นฐานที่ยังไม่ได้กล่าวหาใคร แต่เป็นการสอบเส้นทางการเงินเพื่อจะรวบรวมดู นะครับซึ่งในทางสอบสวนทำได้ ในกรณีว่าสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลหรือเกี่ยวข้องกับการได้มาโดยไม่ชอบในกฎหมาย และถ้ามันเข้าในฐานความผิดของพรบฟอกเงินก็ต้องดำเนินการ ฉะนั้นการที่ไปพูดกัน ไว้ล่วงหน้าแบบนี้บนพื้นฐานที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ย มันก็ออกจากค้านสายตาไปหน่อยแล้วมันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ก็คือในเรื่องของปืนสวัสดิการซึ่งไม่ใช่กรณีนี้กรณีเดียวอ่ะ
อืม
ผมว่าทั่วประเทศอ่ะ
ค่ะ
นะครับก็อาศัยวิธีอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยบางกรณีมีการรับจ้างเพื่อซื้อปืนสวัสดิการด้วยได้ค่าตอบแทน 2,000 5,000 นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยปืนสวัสดิการมันขายไม่หมดหรอก
อืม
มันขายหมดทุกรัฐแหละ นะครับมันก็ขายดีทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่านี่คือรูปแบบของปืนสวัสดิการซึ่งเรื่องนี้จะต้องแก้ไขปัญหาในเชิง นโยบาย อย่างเร่งด่วน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยต่างๆพวกนี้คือผมมองว่า มันทำคดีได้ดีกว่านี้ เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่ ในขณะเดียวกัน ในจุดที่สร้างอิทธิพลแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่มีเฉพาะ ตำรวจทางหลวง2อย่างเดียว นะครับ ในด่านอย่างเช่น ประตูน้ำพระอินทร์ซึ่งกินพื้นที่นนทบุรีปทุมธานีอยุธยาเส้นทางออกสู่ภาคเหนือทั้งหมด มีระบบแบบนี้หรือเปล่า นี่ต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะไม่ใช่ปล่อยให้ขยายอิทธิพล หรือในกรณีด่านอย่างนครราชสีมา ด่านตะวันออกอย่างบางปะกง อย่างเงี้ย เรื่องพวกนี้จะทำหรือเปล่าด่านสำคัญสำคัญใหญ่ๆอย่างสงขลาสตูลเนี่ย ยิ่งถ้าไปสงขลาสตูลเนี่ย จะพบมากกว่าเรื่องส่วยเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
นะอันนั้นจะมีทั้งเรื่องของหนีภาษีน้ำมันเถื่อน อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดรวมทั้งเรื่องค้ามนุษย์ด้วย นะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ ในการสอบเส้นทางการเงินที่ปรากฏเนี่ยจะช่วยให้คลี่คลายและขยายผลของคดีไปได้มากแล้วก็จะจัดการปัญหา ได้มากขึ้นแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น ในขณะนี้ เหมือนกับพยายามนำเสนอและก็ให้ไปเฉพาะในส่วนที่เป็น ตำรวจ ที่จับเพิ่มใช่ไหม6 คน
ค่ะ
แล้วก็จะไปที่เครือข่ายของกำนันนกในแง่ธุรกิจของกำนันนกเท่านั้น ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยตำรวจทุกนายควรจะต้องถูกสอบเส้นทางทางการเงิน แล้วก็ ไม่ควรยุติแค่ว่าใครมาส่งโรงพยาบาลแล้วไม่ต้องรับผิด มันต้องดูให้ชัดว่า ก่อนนำพามาโรงพยาบาลเนี่ยตำรวจเหล่านี้เกี่ยวข้องกับบริหารจัดการเป็นส่วนๆตรงนี้หรือเปล่า หรืออยู่ในขณะที่เขาตะโกนโหวกเวกชีโบชีเบสั่งการกันหรือเปล่า อันนี้ก็ ผมว่าควรทำความกระจ่างให้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้แหกตาแต่ว่า ค้านสายตา